Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come.
สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับวันนี้นะครับมีของมารีวิวแล้วนะครับเป็นตัวสมาร์ทวอทช์นะครับกำลังดังๆเลยนะครับตัวนี้นะครับใน TikTok นะครับหรือไม่กระทั่งในตลาดอย่าง Lazada หรือ Shopee นะครับมันก็คือตัว Ultra Pro นะครับสมาร์ทวอทช์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตัวนี้นะครับที่สั่งมานะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็แถมนะครับสายยางหนึ่งสายไนลอนหนึ่งเป็นจุดดำสีน้ำเงินนะครับอ่าเราสั่งไปนะครับประมาณสามวันนะครับนับจากวันสั่งครับก็ได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้อ่าเราจะไม่ได้มารีวิวถึงการใช้นะครับเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่าของที่ได้เนี่ยครับมันถูกต้องไหมครับอ่าลืมบอกนะครับว่าสั่งมาจาก TikTok นะครับตัวนี้สินค้ามาจาก TikTok นะครับอ่าของอ่านั้นเราแกะกันเลยนะครับแพ็กเกจมาดีนะครับโอ้โหเปิดมาครับเจอของแถมเลยนะครับตรงนะครับที่ผมสั่งไปนะครับจะเป็นตัวยางนี่นะครับสีดำลายจุดสีน้ำเงินนะครับอันนี้ตรงนะครับแล้วก็จะมีขอบคุณลูกค้าที่ได้อุดหนุนทางร้านนะคะอ่าโอเคนะครับแล้วก็โอ้ตัวนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้สั่งนะครับแต่ว่าเขาน่าจะแถมมานะครับแต่ปัจจุบันนะครับใน TikTok นะครับตอนนี้นะครับผมเห็นนะครับในแต่ละร้านนะครับเขาแข่งกันแจกของแถมกันมากนะครับก็ลองหาดูนะครับตัวนี้นะครับซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเจ็ดร้อยปลายๆนะครับใน TikTok นะครับอ่าดูจากฉลากนะครับตรงปกนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูนะครับว่ามันตรงไหมครับทั้งสีทั้งอะไรของเรานะครับกล่องกล่องดีเลยนะครับกล่องนี่รู้สึกว่าแพ็กเกจนะครับทำมาอย่างดีนะครับไม่ใช่กระดาษกระดกกระลาอะไรนะครับหนาๆเลยนะครับการสกรีนการแพ็กเกจของตัวกล่องผมว่าดีเลยนะครับมีหลายคนนะครับใน TikTok นะครับเข้าใจว่ามันคือ Apple Watch นะครับหลายคนเลยนะครับเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่นะครับเขาแค่ทำมาเหมือนนะครับแล้วก็ศักยภาพมันดีนะครับมันดีมากๆนะครับผมเคยเล่นสมาร์ทวอทช์ของจีนนะครับมาหลายตัวนะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่ตัวนี้นะครับได้รับการคอมเมนต์อย่างดีนะครับว่ามันดีมากๆครับโอ้นี่นะครับมี manual มาให้ด้วยนะครับอืมโอ้โหครับสายนะครับเป็นสายสีดำถูกถูกต้องนะครับอ่าแล้วก็จะมีสายเป็นสายผ้านะครับโอ้นี่นะครับตรงนะครับตรงนะครับกับอ่าแล้วข้างล่างมีอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราเราแกะกันดูก่อนนะครับข้างล่างมี อ๋อมีที่ชาร์จนะครับมีที่ชาร์จให้นะครับก็แสดงว่านะครับตรงนะครับตรงกับที่ สั่งไปนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวเรือนนะครับตัวเรือนนะครับ นี่นะครับอือครับ มีน้ำหนักนะครับน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ ปุ่มนะครับจอนะครับ เซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับใน TikTok นะครับหรือใน YouTube นะเขาทำ รีวิวนะครับการใช้งานจริงกันเยอะนะครับลองไปหาดูได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็คือแค่มาแกะให้ดูนะครับว่าสั่งของใน TikTok นะครับมันตรงหรือไม่ตรงนะครับเดี๋ยวถ้าลองใช้ยังไงแล้วก็จะมาบอกกล่าวกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะนั้นเดี๋ยวสาธิตการใส่สายก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า จะมีปัญหากับการใส่สายกันอยู่นะครับ อ่ะนี่นะครับเข้าแล้วนะครับ อ่าเป็นการเสียบนะครับนี่นะครับเป็นการเสียบนะครับแข็งแรงดีนะครับ อ่าเปิดกระจกดูสักหน่อยโอ้นี่นะครับ
Wow.
สวยนะครับสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับมันมี option เสริมนะครับเป็น accessory เสริมของ Ultra แปด Pro นะครับมันเป็นรุ่นที่มี option เสริมจะมีกรอบนะครับที่เป็นการขีดรอยนะครับจะเป็นกรอบอันละไม่ถึงร้อยนะครับก็ใครสนใจจะเปลี่ยนสีหรือยังไงก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับเดี๋ยวลองใส่ดูหน่อยนะครับอืม นี่นะครับวิธีการใส่ เสียบเข้าไปก่อน ปืดครับ แล้วก็เสียบเข้าไปข้างในครับ อ่าเก็บสายนะครับเป็นระบบเก็บสายนะครับ โอ้สวยมากนะครับ โอเคครับ ก็ ตรงสเปคนะครับของที่สั่งซื้อจาก TikTok นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับส่วนสรรพคุณนี่โอ้ล้นหลามนะครับใน TikTok นะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับมีสินค้าอะไรเราก็จะเอามา unbox แกะกล่องให้ดูนะครับหรือว่าจะมารีวิวให้ดูนะครับ ถ้ายังไงนะครับชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ชิดหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับคราวหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.